ครับผม
นะครับ
นี่
มันเป็นความร้อนยิงผ่านข้าง
ครับ
มันเป็นการลมควัน
เนี่ยครับ เน้นเลยนะ
เนี่ยอร่อยจริงเนี่ยพิสูจน์จริงๆกันเลยครับผม
กินมากเลยนะ นี่ฮะ50 บาทนะ
50
ครับ
นี่ที่สับให้ดูเราจะบอกว่านี่ cheese inside คืออะไร10 บาท
โอ้ 10 บาทเองนะ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ซี่โครงเทพเหรอครับ
ที่ผมเรียกครับ
โอ้ซี่โครงเทพนะครับ
เอลมิโอ
ครับผม พิกัดครับตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะฮะ
เดี๋ยวลองรีวิวที่เตา
อ๋อครับผมนี่ครับ มีอะไรบ้างเนี่ยแนะนำ
ตอนนี้เป็นไก่
ไก่นะฮะ
ขายไม่ไก่ธรรมดาของเรานี่แหละแล้วก็ผสมแล้วก็นี่มันชุดละ50
ครับครับ ขาย
บาท
ชุดละ50 บาทอ๋อชุดละ50
เนี่ยชุดละ 50อันนี้ชุดละ50
อ๋อนี่คือชุดละ50 บาท
ครับแต่ถ้าเป็นซี่โครงขีดละ50 บาท
มึงรู้ป่ะไอ้พีททำไมกูถึง
อ๋อนี่ขีดละ50 บาท
เฉพาะซี่โครงนะครับ
ครับครับครับ
นอกอื่นถ้าจะอยู่ในถาดเนี้ย50
อ๋ออันนี้คือชุดของเขาเหรอ
ชุดของเขาเลย
ก็คือถ้าเราจะเอาอันนี้ก็คือยกไปเลย
ใช่ยกไปเลยแล้วก็ชั่งว่ากี่ขีด
อ๋อ
เราก็คิด
สั่งเลยอีกที
จะเอากี่ขีดก็ได้ขีดละ50 บาท
ครับอันนี้ผมเห็นมีไส้กรอกนี่คือเป็นชุดนี้เหรอ
ใช่ครับชุดของเขาทำมาเป็นชุดใช่ครับ
อันนี้เป็นน้ำซอส
น้ำของเขาเลยโดยตรง
นี่ for sale นะ
ของ
สูตรเลย
not for decoration นะ
ตรงนี้เลยคืออร่อยตรงนี้เลยครับ
ครับครับครับ
hot
สูตรเฉพาะร้านเลยนะฮะทีนี้อันนี้คือสามารถที่จะละไปย่างแล้วก็เอามาทา
ครับผม ซื้อ ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสูตรของร้านมันต้องมีเตาอบอย่างนั้นด้วยพี่
อ๋อต้องเป็นเตาสูตรเตาอบของร้าน
ใช่ต้องมีเตาต้องมีสูตร
ครับผม อยู่นี่มาขายวันไหนบ้างครับที่นี่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็เปิดกี่โมงครับ4 โมงป่ะ
4 โมง 4 โมงถึง
4 โมง
5 ทุ่มอ๋อ
ใช่จนตลาดปิด
ครับผมแล้ววันอื่นขายที่ไหนครับวันอื่น
วันอื่นใช่ไหมครับ
ครับวันอื่น
วันอื่นก็มีแล้วแต่วันครับจันทร์อังคารพุธก็อยู่ที่ตลาดตรงท่าพระ
ครับ
ครับแล้วก็ก็อยู่ที่นี่
อ่า ครับครับมากันอยู่นี่เสาร์อาทิตย์นะฮะ
ถ้าร้านประจำอยู่ตรงกลางนะครับร้านประจำเลยอ่ะแต่อันนี้คือเป็น
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ร้านประจำอยู่ตรงโซนกลาง
อยู่ตรงกลางร้านประจำเลยอันนี้คือเขาจัดให้มาอยู่ที่นี่ก็คือเป็น
อ๋อ
ชิ้นใหญ่ๆชุดใหญ่ๆนานๆมา
มีอะไรบ้างฮะ อ๋อนี่เตาเป็นเตาอบนะฮะ
อันนี้
อันนี้คือ
Offset Smoker
ครับ
เราเลียนแบบมาจากสไตล์เท็กซัส
ครับผม
นะครับ
นี่
มันเป็นความร้อนยิงผ่านข้าง
ครับ
มันเป็นการลมควัน
ผม ไก่เป็นไส้กรอกนะครับ มันฝรั่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
มันฝรั่ง นี่ครับ ขาไก่นะ ข้างล่างครับผมเห็นเป็นอะไรฮะข้างล่าง
ตัวข้างล่างนะครับตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า chili con carne
ที่นี่คงกันนี่
ตัวนี้ก็คือว่าเราจะเอาไว้ใส่หน้าทาโก้กับนาโชของเรา ทำสดครับผม
ครับ ครับ นี่ ทำโชว์เลยนะฮะ เดี๋ยวให้พี่เขาทำโชว์เลยนะเป็นแผ่นแป้งนะ
เราก็จะ seasoning ด้วยตัว Mexican powder
ครับ
อย่างนี้นะฮะ
ครับ
มีตัวพาสลีย์แต่งสีเขียวให้มันนิดหน่อย
ครับ
ใครขโมยท้องไป ยอมรับมากครับดี
ใครขโมยของไปนะ
ไม่มี จากนั้นผมใส่ตัว chili con carne นะฮะ
ครับ ใส่เข้าไป
สปริงข้างหน้าไป
ครับ
อย่างนี้ โอเค
ครับ
เพื่อความอร่อย
ครับ
นะฮะ
อ่าฮะ
อาจจะตามด้วยตัวซอสบาร์บีคิว Tex-Mex ของเรา Tex-Mex มาเลยคำว่าเท็กซัสกับเม็กซิกัน
ครับ โรยเข้าไป
ครับผมอย่างนี้
ซอสนะฮะเป็นซอส ครับ
จากนั้นตามด้วยตัว cheese sauce นะฮะตัว cheese sauce ตัวนี้เป็น cheddar
ครับ
cheese
ครับ
สังเกตว่ามันจะเป็นสีส้ม
ครับ ใส่เข้าไปเลย
on top เข้าไปแบบนี้
ครับ
นะครับ จบด้วยตัว tomato salsa
tomato salsa นะ อาหารตอนนี้ผมก็ไม่เคยรีวิวนะ
ครับผม
<laughs> อันนี้ครั้งแรกเลยนะของช่องเลย
นะครับ จบด้วย Mexican seasoning กับตัวพาสลีย์
ครับ
ครับผมเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยเสร็จแล้วเท่าไหร่ครับตัวนี้
50 บาทเองครับ
50 บาท แสดงว่าร้านนี้ราคา50 บาทหมดเลย
ถูกต้องครับเราหาย50
โอ้
บาทดันทุกอย่าง
ครับครับครับโอ้โหอาหารฝรั่งแต่ว่าราคานี่สุดยอดเลยนะชิ้นไหนดีนะเนี่ย เอาชิ้นนี้ไหมฮะ
ได้ครับพี่พี่เอาใช่ไหม
ชิ้นนี้เลย เดี๋ยวไหนๆก็มาร้านแล้วฮะเดี๋ยว
<laughs> ได้ครับ
ชิมเลยครับ
เนี่ยพี่ลองมาดูครับ
อ๋อ
ดูว่ากี่ขีด
ครับอ๋อเรามา
ขีดละ50 บาทนะครับ
ดูนี่นะ
ชิ้นนี้ก็คือ3 ขีดกว่า
ครับโอ้ 30 บาท
ขีดละ 50 ก็ตกประมาณ158 บาทเดี๋ยวผมคิดไป155แล้วกันนะครับ
ครับครับได้ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันนะ อันนี้ขีดละ50นะ
ใช่ครับผม
นี่ฮะ
จัดไปเลยฮะ
ชิมกันสดๆเลยนะเนี่ย
สดๆเลยนะนี่ครับ ดูว่าอร่อยหรือเปล่านะอันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ
ไม่ต้องอะไรเลย
ทำอะไรแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรละ
ชิมได้เลย
มีหน้าที่กินอย่างเดียว
กิน
กินอย่างเดียว
เป็นไงรสชาติพี่
ครั้งแรกนะครับเนี่ย ชาติ
มันเป็นซี่โครงอบนะ
ใช่นุ่ม
นุ่มมันจะนุ่มจะลื่นเลย
นุ่มจะซอสออกหวานๆนะ
ใช่
หวานๆรสจะไม่จัด เด็กสามารถกินได้นะครับ
ใช่ครับผม
เด็กสามารถกินได้เลย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เลยครับอร่อยอร่อยครับนี่ครับ เน้นเลยนะ
เนี่ยอร่อยจริงเนี่ยพิสูจน์จริงๆกันเลยครับผม
ยอดครับยอดอร่อยครับ
เป็นไงครับติดกระดูกเลยไหมเนี่ยลื่นปึ๊ดเลยเนี่ย
ลอกมาเลยนะ
ใช่ครับผมแท้ง่าย
ครับ ยอด
นี่เจ้าของช่องเขารีวิวเขากินเองเลยนะเนี่ย
ครับผม อร่อยจริงอร่อยจริงครับไม่ ได้อวยนะ
ครับผม
จริงอร่อยจริง
ของจริง
เป็นสไตล์เท็กซัสครับจริงๆมันเป็นอาหารระหว่างตัวเท็กซัสก็คือเท็กซัสเม็กซิโก ครับ รสชาติก็จะออกมาประมาณนี้
ครับ
ของอาหารเม็กซิโกทั้งหมด
อันตอนใต้ของอเมริกาครับผม
ครับโอ้ สูตรนี้เราซื้อมาหรือว่าเรา
ไม่ครับเขาเชฟครับเขาเรียนอยู่เขาอยู่ที่นั่นครับผม
นี่เชฟมาเองเลยนะ
นั่นเชฟเหรอครับผม
อร่อยครับผม
ได้ครับ
เอาเลยครับผม
นี่ผมใส่กล่องให้เลยนะครับ
ครับ
เชฟ
อร่อยมากครับ
ขอบคุณครับ ไม่ใช่เชฟหรอกไม่มีอีกแล้ว
ครับ
ไม่มีแล้วเชฟ
นี่50 บาทนะ
50 บาท
ครับ
50 บาทตัวนี้ของเราบอกว่ามันไม่ใช่ฮอทดอกนะ
ครับ
มันเป็นชีส inside ด้วย
ชีส inside
ใช่ เป็นตัว stuffed cheese เลย
ครับครับครับ
เฮ้ยกาย เปล่า
มีดสับให้ดูเลยนะ
นี่ที่สับให้ดูอะไรจะบอกว่านี่
อ๋อ
คำว่าชีส inside คืออะไร10 บาท
10 บาทเองนะโอ้โห ชีสเต็มเลยฮะเต็มเลย
กล้าซื้อผมหรือเปล่าแค่นั้น
ครับครับ
เดี๋ยวผมขอฝากร้านแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็เป็นซี่โครงเทพ El Mlo นะครับเป็นอาหารสไตล์เทคเม็กนะครับระหว่างเม็กซิโกบวกกับตัวเท็กซัสนะครับของเราจะมีทั้งตัวซี่โครงนะครับซี่โครงย่างบาร์บีคิวสูตรเด็ดอร่อยมากนะครับนาโชทาโก้
ครับ
นะครับหรือเป็น sausage ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น pork chop อะไรพวกนี้ลองมาชิมดูซอสของเราบอกเลยว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
นะครับยังไงฝากร้านด้วยกดไลค์กดแชร์ได้ครับเพจเรามี
ครับ เพจชื่อเพจอะไรนะ
ชื่อเพจว่าซี่โครงเทพ El Mlo ครับอยู่หน้าร้านได้เลย
ครับผม
นะครับ
อันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ได้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ